สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับโลจังนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกม Pop Mobile หรือว่า Prince of Pirate นะคะ ก็จะเป็นเกมแนว One Piece เนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือตัวของโลจังเองนะคะ เล่นตัวชื่อเดซิโม นี่ อันนี้โหลดช้านิดหนึ่งเพราะว่าเล่นด้วย สามจี แต่ถ้าเล่นด้วย Wi-Fi มันก็จะเร็วกว่านี้นะคะหลายคนคงอยากรู้ว่าเกม Pop Mobile หรือ Prince of Pirate Mobile เนี่ยเป็นยังไง ก็จะเป็นเกมแนว One Piece นะคะ ก็คือเราจะเป็นโจรสลัด แล้วก็เป็นเกมแนววางแผน ซึ่งเราก็จะมีตัวละครวางให้เราวางหมากเหมือนเล่นหมากรุกอย่างเงี้ย แล้วก็มีลูกเรือของเรานะคะ วายพอดีว่าตอนนี้ใช้ลูฟี่ นามิ ตัวละครตัวเองนะคะ นี้เล่นตัวผู้ชาย แล้วก็มีชอปเปอร์ ก็มีเจ้าหญิงวีวีนะคะ นี่คือลูกเรือทั้งหมดที่โลจังมี นี่ ใช้จาบ้า ซี พี ไนน์ จริงๆอยากได้คาคุนะชอบคาคุ มีมิสเตอร์ทู ซันจิ โซโลนะคะ นามิ ชอปเปอร์ อ่า ประมาณนี้นะคะ ซึ่งลูกเรือแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติการต่อสู้ที่แตกต่างกันไป หลายคนก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ แต่ละตัวนั้นมีความสามารถอะไรยัง ยังไงกันบ้างนะคะ แต่แล้วก็มาดูที่นี่กันได้นะคะ ปึ๊บ ร้านเหล้าก็จะเป็นร้านที่คุยกับลูกเรือนี่นะคะ ของโลจัง ของโลจังใช้ลูฟี่ ในลูฟี่นี่ใช้พระเอกของเรา ก็ท่าของเขาก็เหมือนเดิมนะคะ มัดปืนยางยืด นี่นะ ลูฟี่นี้ขอบอกว่าโคตรแรงนะคะ ชอบมาก ได้ตั้งสิบสองดาว อันนี้มิสเตอร์ทู มิสเตอร์ทูเอาไว้ลดโทสะ เวลามีตัวละครที่กำลังจะปล่อยท่าไม่ตาย มิสเตอร์ทูก็ออกหยุดได้นะคะ โซโลก็สามารถโจมตีท่าไม่ตาย โดนสอง สองช่องอ่ะ อ่า ถ้าเป็นลูฟี่จะต่อยช่องเดียว ถ้าเป็นโซโลจะโดนสองช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกกิจกรรมต่างๆ ว้าย กิจกรรมต่างๆของเกมนะคะ มีกดรับของ พี วี พี อันนี้ก็สู้กับ เอ่อ พวกโจรสลัดทั้งหลายนะคะ อันนี้ลุยลงด่านกับเพื่อน มีแข่ง arena tournament นะคะ สู้กับคน อันนี้ก็เป็นพวกบอส ประมาณนี้ชิงทรัพยากร สร้างอุปกรณ์ สำรวจเรือ ปล้นเรือ ผู้เล่นอื่น อย่างนี้ Shadow Soul ก็คืออัปเกรดลูกเรือ คลาสหนึ่ง คลาสสอง ก็คือลูฟี่เราเริ่มไม่เก่งแล้ว เราก็สามารถอัปเกรดลูฟี่ให้เก่งได้นะคะ ลูฟี่จะอยู่ในโหมดลูกเรือเนื้อเรื่อง มีบนี่นะคะ อันนี้อัพกันหมดแล้ว นี่ อย่างนี้ อันนี้โรจังยังไม่ได้อัพลูฟี่นะคะ แต่ถ้าเกิดอัพลูฟี่เมื่อไหร่ก็ ลูฟี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งเห็นไหม เป็นชุดเกียร์สอง ชุดที่มีไอ้น้ำออกมาประมาณนี้ หลายคนก็คงอยากจะรู้จักกับเกม Prince of Pirate ทางเว็บไซต์อยู่แล้วนะคะ นี่ก็มาลองเล่นได้ในทาง เอ่อ เครื่อง iPhone และ iPad นะคะ โรจังเล่นใน iPad ก็มาเจอกันได้นะคะ ชื่อ Decimo Serve สาม นะคะ นี่เขาไปลงด่านแล้ว ปึ๊บ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงสู้ของ ซี พี ไนน์ นะคะ สู้กับ ซี พี ไนน์ อันนี้อยู่ประตูคุณธรรม เขาบอกว่ายากมากๆ ประตูคุณธรรมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเพิ่งสู้กับ เอ่อ เพิ่ง เพิ่งสู้ <laughs> เพิ่ง เขาลืมชื่อตัว เพิ่งดูไป นี่เรากำลังไปสู้กับเบลิกูดนะคะ เขาบอกว่ายากมากๆ แต่เขาก็มีท่าบอกเห็นไหมว่าตัวนี้มีพลังด้านหน้าด้านหลัง ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็โอเค จบไปแล้วนะคะ เก็บเกม Prince of Pirate นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย